ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาปืนลูกซองทั้ง2กระบอกนี้มา vs กันนะครับ ซึ่งลูกซอง 2กระบอกนี้นะครับ ก็เติมใช้จ่ายครบ 400,000 GP นะครับ ก็ได้มาเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าความแรงอาจจะแตกต่างกันนะครับ และรู้สึกว่าลูกซองตัวนี้น่าจะเป็นของรอบที่แล้วนะครับ ผมก็มาลองกันนะครับว่าอันไหนจะดีกว่านะครับ ระหว่าง 400,000 รอบก่อนกับ 400,000 รอบนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม มาครับผมมาลองดูเลยดีกว่านะครับ ปืนนี้นะครับ damage อยู่ที่ 60 นะครับ บอกว่าแรงมากนะครับ แรงจริงนะครับ <laughs> รู้สึกว่ามันแบบว่าแรงแปลกๆนะครับ ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า มันแรงแค่ไหนนะครับ เปลี่ยนลูกแป๊บ โอ้โห อันนี้คือลงกัน2คนนะครับ เพราะว่าแบบ คือไงอะคือสร้างห้องมาแล้วมัน ไม่มีคนกดเข้ามาเลยนะครับ ก็เลยเปิดไก่2ตัวนะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็ เข้ามาเล่นด้วยนะครับ คือเขาไม่รู้หรอกว่าเราแบบว่าทำคลิปอยู่เพราะเราไม่ได้บอกเขาไงนะครับ โอเคปะ รีบจบครับ รีบผ่านด่านครับผม มา มันมาแล้ว บอสบันเหลว คนเดียวยังไหวครับ อันนี้ ไม่ต้องใช้ AF หรืออะไรนะครับ ปืนลูกซองตัวนี้โคตรแรง แรงจริงนะครับ 400,000 GP โอ้โห แต่รู้สึกว่ามีดเขาแรงกว่าเรานะครับ แรงกว่าปืนเราอ่ะ เฮ้ย เกินไปเปล่า อันนี้ธนู 8.5 ยิงระเบิดไหม ไม่ระเบิดหรอ หรือว่าต้องเปลี่ยนลูก แม่งไม่ระเบิดเลย หรือต้องยิงโดนวะ เดี๋ยวผมลองยิงโดนตัวดิ เอ้า เคลียร์ไม่ทัน อ่ะ นี่ก็ได้ ปึ๊บ ไม่ระเบิดนี่หว่า โอเค ไม่เป็นไร ใช้ลูกซองเราต่อนะครับ ลูกซองโคตรแรงนะครับ ลูกซอง8ดาวเหมือนกันนะครับ โอ้โห เป็นไงอ่ะ มีดนี้มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ผมเห็นคนใช้แต่มีดนี้แบบ ต่อให้มีปืนก๊อตหรือซามูเอลก็ไม่ใช้นะ แม่งใช้แต่มีดสับอันเนี้ย สงสัย damage แม่งแรงกว่า ไป ยิงบอสครับ ที่เหลือก็เพื่อนเราเคลียร์ครับ สงสัย damage มีดนั่นมันน่าจะแรงกว่านะครับ แรงกว่าปืนอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โห แป๊บเดียวตายซะแล้ว เอาเดเอาเดเอาเดเออ หมดสักที มา เติมลูกรอเลย มา บอสมังกร2หัวนะครับ มา ไหวอยู่แล้วครับ ระดับผม ทำไมจะไม่ไหว เล่นทุกปืนผ่านทุกปืนนะครับ เฟียตำนานลงคนเดียวด้วย โคตรแรงครับ ลูกซองตัวนี้ ถ้าคูณ 20 อาจจะแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ แบบ damage นัดละ100อะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ ต้องรอแบบว่าถึงก่อน โอ้โห ยังโดนอีก เอ้ย หลบก่อน หลบก่อน แล้วเพื่อนเราฆ่าตัวตายทำไมวะเนี่ย อ๋อ แป๊บนึง เพื่อนปาน้ำแข็ง ผมปาเจดี ไป damage คูณ4ครับ ยิงเข้าแรงๆไปเลย เดี๋ยวนะแต่ผมขอฆ่าตัวตายเอาระเบิดมาแป๊บ ไอ้เพื่อนเล่นสไนเดดไลท์ว่ะแรงปะเนี่ยถ้าเอามายิงเฟียเนี่ย รอ Fear of Death เพื่อนไม่ไปเตรียมน้ำแข็งมาให้หรอเพื่อน โอ้ยโดนล็อกโดนล็อก โอ้ยแป๊บนึงผมจะปาระเบิดมา ยิงเลยยัด skill Z เลยครับ เอื้อตายเลย คาถาน้ำแข็งก็มีนี่หว่า เผื่อรอบมอนนะครับ ปาระเบิด JD ไปเลยครับ ยิงนะครับตายแน่ แตก สวยครับโอ้โหนี่นะครับก็คือ ประสิทธิภาพของปืนลูกซองใช้จ่าย 400,000 GP นะครับของรอบที่แล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูของรอบล่าสุดกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ต่อมาก็จะเป็น ปืนลูกซอง M3-511 นะครับเป็น ลูกซองของ รอบใหม่ล่าสุดนะครับที่ใช้จ่ายครบ 400,000 GP นะครับเรามาดูกันนะครับว่าลูกซองตัวนี้จะแรงเท่ากับของรอบก่อนหรือเปล่านะครับ มาลองดูกันนะครับ แค่การยิงก็รู้แล้วนะครับ โอ้โห damage อะไรมันจะขนาดนี้นะครับ ยิงแค่นี้ก็แบบว่ารู้แล้วครับว่าแรงไม่แรงนะครับโอ้โห แค่พลังโจมตีคูณ1 damage แค่30เองนะครับ โอ้โห กระสุนหมดอย่างเร็ว ลูกซองกากมาก <laughs> สำหรับผมนะ แรงสู้อันเก่าไม่ได้เลยนะครับผมว่าอันเก่ายังแรงกว่านี้อีก มาเราก็ลองดูแล้วกันนะครับ คือแบบต้องบักระเบิด JD อ่ะถ้าไม่บักนี่คือแบบแทบจะไม่รอดอ่ะ จะไหวปะเนี่ย เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่มาก่อนคาถาน้ำแข็งมาก่อน คาถาน้ำแข็ง แล้วก็ปืนพก 8.5 โอเค เดี๋ยวบักระเบิด JD นะครับ เอาเพื่อนบักระเบิด JD แล้วว่ะงั้นผมบักน้ำแข็งก็แล้วกันนะครับ ลูกซองตัวนี้ ต้องบักระเบิดช่วยนะครับไม่งั้นไม่ไหวนะครับ เอาชิบหายผมไม่ได้เอาสัตว์เลี้ยงมาอะไรวะเนี่ย โอ้โหลืมเอาสัตว์เลี้ยงมาเซ็งเลยโอเคไม่เป็นไรนะครับช่างมัน ยิงเลยครับเรามีแค่คาถาน้ำแข็งเราก็รอดแล้วครับ ยิง ไม่รู้ว่ามันบักหรือเปล่านะไอ้ปืนเนี้ยที่จริงมันอาจจะแรงก็ได้นะครับมันคงจะไม่ทุเรศแบบนี้หรอก โอเค โอ้ผมว่าไอ้ปืนเนี้ย ไอ้ปืนที่ได้จากประตูผี3ยังแรงกว่านี้อีกนะครับเนี่ยที่เพื่อนเราถือเนี่ย <laughs> ปืนอะไรวะโคตรน่าสมเพชเลยหมายถึงปืนที่ผมใช้นะ <laughs> มาบอสมาแล้วมา ทำดีเพื่อนทำดี แตก เฮ้ยเพื่อนเพื่อนจนมุม เอาเดเอาเดสวย โอ้โหมีสลับโคตรแรงอ่ะ แรงจริง ปักไว้ตรงกลางเลย ไปยิงเลย ยิงช้า ยิงช้าด้วยนะครับดู พลังโจมตีคูณ8 damage แม่งเพิ่งจะ40เองโอ้โหอะไรวะ ไม่แรงเลยสู้รอบก่อนไม่ได้เลยรอบก่อนยังแรงกว่านี้อีก อะไรวะ มาเจอกับบอสตัวนี้มาบอสตัวสุดท้ายแล้วครับ ให้เพื่อนปาระเบิดน้ำแข็งเอ้ยไม่ใช่ระเบิดเจดี เดี๋ยวรอรอบ Fear of Death นะครับผมจะปาระเบิดน้ำแข็งช่วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาคาถาน้ำแข็งมาด้วย เอามาช่วยโอเค ยิงต่อเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เหมือนปืนอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบเวลายิงแล้วเสียงมันคล้ายๆกับปืนอะไรก็ไม่รู้ ปืนกระจอกมากลูกซองอะไรวะ ตั้ง 400,000 GP เลยนะเว้ย มา Fear of Death ออกมา ไปยัดเลย โอ้ต้องมีช่วยอ่ะระเบิดพวกเนี้ย ไป ปืนพกต่อเลยโอ้โหไม่ทัน เอา เพื่อนยิงซะแล้ว ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับการเอาปืนลูกซองทั้ง2กระบอกมา vs กันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ